รู้ไหมว่าอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ของไทย ใช้งบจากภาษีประชาชนไปกว่า 2.3 หมื่นล้านบาท เพิ่งเปิดใช้งานเมื่อปี 2564 แต่ผ่านมาไม่ถึง 1 ปีหลังรับมอบงานอย่างเป็นทางการ กลับมีการขอใช้งบเพิ่มอีกหลายพันล้านบาท เพื่อซ่อมแซม ปรับปรุง และต่อเติม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของตึก แต่เป็นภาพสะท้อนระบบราชการ ที่ประชาชนมีสิทธิ์ตั้งคำถาม อาคารสัปปายสภาสถาน เคยถูกยกย่องว่าใหญ่เป็นอันดับ2ของโลก รองจากเพนตากอน แต่วันนี้กลับเต็มไปด้วยรอยรั่วและเสียงวิจารณ์ ย้อนไปปี 2551 รัฐจัดประกวดแบบอาคาร ผู้ชนะคือกลุ่มสงบ 1051 นำโดยศิลปินแห่งชาติธีรพล นิยม ซึ่งถูกวิจารณ์ว่าออกแบบคล้ายวัด ขาดจิตวิญญาณประชาธิปไตย ปี 2556 บริษัทชิโนไทย ซึ่งมีสายสัมพันธ์ทางการเมือง ได้รับสัญญาก่อสร้าง เริ่มงานในยุคที่นายชัยชิดชอบเป็นประธานรัฐสภา โครงการนี้ขยายงบจาก 12,000 ล้านเป็นเกือบ 23,000 ล้าน ใช้เวลาก่อสร้างถึง 12 ปี ขยายสัญญา 4 ครั้ง รับมอบงานสมบูรณ์เมื่อกรกฎาคม 2567 แต่เพียง 5 ปีหลังเปิดใช้งาน และไม่กี่เดือนหลังรับมอบงาน กลับพบปัญหามากมาย ทั้งน้ำรั่ว ฝ้าพัง หนูตาย สน้ำเน่า ป้ายบอกทางไม่มี ห้องอาหารทรุดโทรม ศาลาแก้วที่ไม่เคยถูกใช้งาน ที่หนักกว่านั้นคือสภา ขอใช้งบเพิ่มอีก 15 โครงการ รวมกว่า 2,700 ล้านบาท เช่น ห้องหนัง 4D มูลค่า 180 ล้าน ฉากหลังบัลลังก์ 130 ล้าน และอาคารจอดรถใหม่ รวมงบมากกว่า 4,500 ล้าน ที่น่าสงสัยคือ บางโครงการยังไม่ผ่านพระราชบัญญัติงบประมาณ แต่กลับดำเนินการล่วงหน้า เช่น การประกาศผู้ชนะออกแบบอาคารจอดรถ ทั้งที่ยังไม่มีงบรองรับ คำถามคือ อาคารยังอยู่ในระยะรับประกัน ทำไมไม่ให้ผู้รับเหมาซ่อมตามสัญญา ทำไมต้องใช้งบจากภาษีซ้ำซ้อน ทำไมไม่มีหน่วยงานไหนกล้าอธิบายชัดเจน พร้อมกันนั้นมีคำร้องถึงสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติกว่า 56 เรื่อง โดยอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร วิลาศ จันทร์พิทักษ์ ตั้งข้อสงสัยเรื่องวัสดุไม่ตรงแบบ การตรวจรับงาน และการใช้ไม้ตะเคียนทองที่ไม่อยู่ในแปลนเดิม แม้เสียงวิจารณ์จะดังกว้างขวาง แต่นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเคยมีความเกี่ยวโยงกับบริษัทรับเหมา ระบุว่าตนลาออกจากบริษัทนานแล้ว และการเสื่อมสภาพของอาคารถือเป็นเรื่องธรรมดา เพราะมีคนใช้งานจำนวนมาก คำถามสุดท้ายคือ เราจะปล่อยให้ตึกที่ใช้งบมหาศาลพังภายในปีเดียว และยังใช้เงินภาษีเพิ่มเติม โดยไม่มีการตรวจสอบ และไม่มีใครรับผิดชอบได้หรือไม่ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสิ่งปลูกสร้าง แต่คือเรื่องของความไว้วางใจในผู้แทน และความโปร่งใสของระบบ หรือว่าสุดท้ายอาคารแห่งนี้ควรถูกบันทึกลงกินเนสบุ๊กว่าเป็นรัฐสภาที่พังเร็วที่สุดในโลก